หลายอย่างว่าถ้าสมมติเราได้จากไปอีหลี สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ไอจะมาถอนมันฝรั่งอันเล็กๆเอาไปให้พ่อใหญ่กินเนาะ พ่อใหญ่เรามากินนะนะไอก็เลยคิดว่าจะไปถอน ผึ้งหลายขนาด เพราะว่าช่วงนี้อ่ะ เอ่อ พวกดอกไม้หลาย ผึ้งเต็มเลย มา มื้อนี้สิได้จากหัว เพราะว่ามันเป็นมันฝรั่งเนี่ย มันฝรั่งยังใหม่อยู่นะคะทุกคน ไปลงมือจ้ะ จะเอาแค่หมาก นี่มันก็ใหญ่อยู่นะ อบนะคะ อืมใหญ่อยู่ นี่แหละทรัพย์ในดิน มันสิมีนิทานเรื่องหนึ่งเนาะ นิทานของฝรั่งนี่แหละ เพิ่นบอกกับลูกหลานเพิ่นว่า ข้างใต้เนี่ยมีเงินเด้อ ข้างใต้เนี่ยมีทองเด้อว่าซั่น ลูกหลานก็พากันขุดว่าซั่น คิดว่ามันมีเงินมีทองดีขุดมันมือก็บ่เห็นเงินเห็นทอง มาด่าให้พ่อแม่ว่า เธอมาตั๋วฉันเฮ็ดหยัง เธอก็บอกว่ามีเงินมีทอง มันบ่มีหยังเลยว่าซั่น พ่อเลยบอกขึ้นมาว่า นั่นแหละคือเงินคือทอง ถ้าเธอรู้จักทำมาหากิน มันก็เป็นเงินเป็นทองที่สามารถสร้างตัวเจ้าของให้รอดว่าซั่น นิทานของฝรั่งอะนะ หลังจากนั้นปุ๊บ หลังจากนั้นปุ๊บ ครอบครัวเศรษฐีนี่นะที่เลี้ยงลูกแบบทกๆนี่ อ่า ลูกกับตื่นเช้ามาแต่ละเทื่อ โอ้อันนี้เน่าพี่น้องเอ้ย อันนี้มัน เพิ่นก็มาเฮ็ด ตื่นเช้ามาก็มาขุดดินแหละ ปลูกมันฝรั่ง ปลูกนั่นปลูกนี่ จนได้เป็นเศรษฐีระดับต้นๆของ อ่า ประเทศนั้น ของเมืองนั้น เออ ก็เลยหลังจากนั้นก็ขอบคุณพ่อแม่ที่รู้จักสอน สอนลูกในการทำมาหากินแบบนี้นะทุกคน นั่นแหละค่ะ นิทานเพิ่นเว้าให้ฟังดอกปะ มันมีพ่อใหญ่เราเว้าให้ฟัง เพราะว่าเงินทองเนาะช่วงนั้นน่ะ คนที่มีแบบว่ารู้จักทำมาหากินคือคนที่แบบว่า มี เอ่อ อันนี้กว่าเขานะคะ มีเงินมีทองกว่าเขา มีดินมาช่วงนั้นน่ะ ใครเป็นชาวไร่ชาวนานี่ถือว่าเป็นคนรวยเลยนะ อืม ปล่อยให้ฟังพี่น้อง ใส่บ่ดกคือตัวพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ มันอาจจะยังน้อยอยู่ ตัวพูนเกือบเดือนสองเดือนอันนี้จักมือเอง ได้แล้วมักหาแท้ๆเลยนี่ มักขุดหานะเป็นคนมักหาอย่างแบบ แบบนี้นะแม่ มันได้รุ่นดี พอละหลายแล้วจ้ะ ปิด กลับมาจังมาว่ากันอีกทีนึง เห็นไหมแป๊บเดียวเองทุกคน เห็นไหม ได้เยอะอยู่จ้ะ เอาไปต้มก่อนนะคะแล้วก็ไอ้ก็จะมาใส่ปาปริก้า น้ำมันแล้วก็เกลือไปอบหม้อลมร้อนเนาะ ไอมีกุ้งนะคะกุ้งไอก็จะทำเป็นวันนี้จะกินเมี่ยงสดหรือว่ากินส้มตำดี โอ้ยมีแต่แนวอยากกิน แต่ว่าพ่อใหญ่จะกินเป็น ปลานะคะเอียนี่ ปลาหมดอายุหมดอะไรนี่ กินก่อนเลย หนึ่งชิ้นอันนี้เราก็เก็บไว้ จะเอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะเพราะว่าไม่รู้ว่า จะได้ทำอีกวันไหนเพราะว่ามีอกไก่โอ้ก็มีเวลาอยู่แต่ก็เข้าช่องฟิตดีกว่า ว่าเป็นมันฝรั่ง
My God, it's beautiful. Huh?
ภาษาผมเนี่ยนี่เนาะ
Pommes de terre du jardin?
วิ
Oui, oui, oui. Too many.
ก็ไม่ต้องกินหมดสิ c'est pas c'est pas manger pas tout อะ
Sawadee krap Penonsa. Moni, my menu is beautiful. Huh? Fish and potatoes from the garden.
Spicy piment
No.
แซ่บไรแซ่บบ่โอ๊ย
Perfect. Perfect. Mm, these potatoes, very good. Mm.
Très chaud อะ Attention อะ
But this is for a king.
กินกอง กินกล้วยก่อน โอ้
So today I have done a lot of good stuff.
เบี้ยวมื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดเอกสารพวกวีซ่า พวก เอ่อ เปลี่ยนชื่อ โมบายอันนี้ บ้านตัวนี้ เปลี่ยนเป็นชื่ออาย เพราะว่า เอ้า ถ้าสมมุติเราเป็นหยังไป มันจั่งบ่ได้ยุ่งยาก เหลือแต่รถเนาะ La voiture c'est pas
La voiture,
changer ouais.
le problème de la voiture, je peux changer, je peux changer, pas de problème.
โอเค
Mais assurance, insurance.
อ๋อ อ๋อ แล้วก็
<laughs> Hein? What can I do?
อืม ตอนนี้เปลี่ยนชื่อ บ้านแล้วนี่ เพราะว่าถ้าสมมติเราไป ถ้าเป็นชื่ออายมันก็บ่ต้องเปลี่ยนเอกสารยาก อายก็เพื่ออยากอยู่หรืออยากหยังก็แล้วแต่แบบนี้นะ แต่รถน่ะเปลี่ยนได้ แต่ว่า insurance มันเปลี่ยนบ่ได้เพราะว่าอายยังบ่ได้มีอันนี้อยู่นี่อะนะทุกคน ก็เป็นสเต็ปต่อไป แล้วก็เอกสารหลายๆอย่างพ่อใหญ่เราก็เฮ็ดให้อายเพื่อที่บ่ให้มันยุ่งยากในอนาคต เพราะว่าหนึ่งคือภาษาของอายก็บ่ได้เก่ง เพราะว่าโดยส่วนมากคนฝรั่งเศสเขาสิ c'est pas parler anglais นะปะเนาะ français อะ
Oui.
เขาบ่ได้เว้าภาษาอังกฤษอะนะพี่น้อง คนพื้นที่อยู่นี่นะ แต่ว่าในเมืองใหญ่ก็สิเว้าอยู่แต่ก็คือประเทศไทยแหละมันมีคนเว้าแน่บ่เว้าแน่ นั่นแหละพ่อใหญ่ก็เลยเคลียร์เอกสารให้อายในหลาย ๆ อย่าง ว่าถ้าสมมุติเราได้จากไปอีหลี มันจั่งบ่ได้แบบว่า ยุ่งยากอิหยังแบบนี้นะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตัวอายน่ะอาจสิอยู่แค่แบบเคลียร์เอกสารสามเดือนหกเดือนหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยอายก็สิเมือพี่น้อง ไปเฮ็ดความฝันของเจ้าของนั่นก็คือ ไปเฮ็ดห้องเช่าสาขาสองเพื่อที่สิมีเงินเดือนแต่ละเดือนหลายขึ้นแบบนี้นะ โอ้ machine <laughs>
Trop bon.
พ่อใหญ่
C'est trop bon.
เรามักนะคะ Tu aimes hein? Tu aimes pomme de terre
Bien.
le jardin?
Ça, c'est les pommes de terre.
เออ Ça va.
La, la saveur,
La saveur c'est
impeccable.
impeccable. มีหลายคนบอกว่าคือบ่ make soup ให้พ่อใหญ่แน่อาหารมันแห้งโพด พ่อใหญ่บ่มักกินซุปเด้อจ้ะ People they ask me this is the food is so dry. I say you don't like soup. Usually you eat something like that is you are happy เนาะ เพราะไอ้เซมยนั่น แหละ ค่ะ
We don't need.
อืมนั่นแหละเราบ่มักพี่น้อง เพราะว่าไอ้เคยเฮ็ดซุปให้แล้วแต่ก่อนเป็นซุปบ่ว่าสิเป็นแกงจืดมีซุปซุปนี่ก็มีนี่เป็นซอง เราบ่มักเรามักกินแบบนี้จ้ะ อืมแต่ว่าให้ฟังเราก็เคลียร์เอกสารก่อนที่จะไปสวีเดน เพราะว่าเราไม่อยากมีปัญหา live without problem คำซาถ้าเราไปแบบนี้ เอกสาร เราก็สิค่อยๆเคลียร์ไปแบบนี้นะ เพราะว่าแม้แต่มันใช้เนาะประเทศฝรั่งเศสพี่น้องก็รู้อยู่ว่าทุกอย่างนะมัน มันช้านะพี่น้อง คือแบบว่าบ่รู้อะมันต้องไปช้าแล้วก็มันใช้เวลานาน ทุกอย่างบางเทื่อก็อยู่ต้องไปค้นหาเป็นกระดาษยังบ่ได้เป็นแบบอยู่ในคอมแบบนี้นะ มันก็บ่รู้อะอืมนั่นแหละก็เคลียร์ตัวนี้ ถ้าสมมุติเนาะถ้าเป็นชื่อลาวแม่นบ่ถ้าอยากเปลี่ยนอยากอายอยากขายหรือหยังแบบนี้ มันก็จะใช้เวลานาน แบบนี้นะ ถ้าเปลี่ยนเลยก็คือจบแบบนี้อายอยากอยู่ก็อยู่อายอยากขายก็ขายแบบนี้นะก็จบ เพื่อแบบว่าอายอยากอยู่ต่ออยากไปเฮ็ดงงเฮ็ดงานหยังก็เป็นเรื่องของอนาคต ป๊าดติโธ่อ่า Mayonnaise
Non,
non bien.
ça c'est parfait. Comme ça, moi, j'aime bien. Pommes de terre naturelle, elle a un goût impeccable.
So next year I just
For Thai is different. They need to eat with something, uh, meat.
yeah
Uh,
many sauce Thai people they like sauce. ฝรั่งนะพี่น้องฝรั่งนะอาหารของฝรั่งมันบ่ได้มีหยังมากนะคะ เกลือ น้ำมันมะกอก แล้ว ก็
Pour moi, les... un peu d'oignon, c'est très bien.
แล้วก็เอ่ออะไรนะ หัวหอมนะคะซ้ำนั่นอีหลีเด้อีหลีเด้พี่ น้อง
Même ça naturel.
อ่าฮะ
Hmm.
ของอายดอกว่าฝรั่งอายแบบนี้ แต่ว่าไปเฮ็ดอาหารไทยเนี่ยไอเฮ็ดอาหารไทยเนี่ย ไอก็จะใส่ ไอจะตัดเอ่อชูรสออกไปเลยนะคะ แต่ว่ารสดียังใส่อยู่แต่ก็บ่หลายชูรสเนี่ยไอสิบ่ใส่เลยเพราะว่าพ่อใหญ่กินชูรสไม่ได้นะ คุณหมอบอกว่าห้ามกินสารที่อย่างกลูตาเมตละปะกูตากูตากว่ากูตา
Glutamate.
เออ นั่นแหละ พวกนั้นตัดไปแบบนี้นะ เวลาที่ไปร้านบุฟเฟ่ต์อะมันแซ่บเนาะบุฟเฟ่ต์เอเชียมันเป็นเอเชียของคนจีนแม่นบ่มันมีแต่ขนาดเรากินนะคะยังกินแต่น้ำมันนะก็พากันไปอยู่แต่ไปบ่ดุพี่น้องพ่อใหญ่น่ะอายก็สิเฮ็ดพวกอาหารแบบนี้อายรู้ว่าอายใส่หยังนำแบบนี้ พวกอาหารของหวานแบบนี้เรามัก แต่อายก็สิบ่ได้เฮ็ดดุแต่ถ้าเวลาเวลาซื้อกินเราก็ซื้อกินอยู่แต่ก็เรามักกิน พวกเค้กพวก dessert แบบนี้ Qu'est-ce que tu dis?
Hmm. Je dis que je vais tout manger, c'est très bon.
นี่พี่น้องเบิ่งนี่เต็มจานเรามักมัก เดี๋ยวปีหน้าอายสิปลูกแค่มันฝรั่ง
C'est trop bon.
นะ ปลูกมันฝรั่งหลายๆอันนี้ไอปลูกรอบหนึ่งสองสามสี่รอบตัวนี้สี่รอบแล้วเหลืออยู่เทื่อหนึ่งก่อนไปได้กินอยู่ อืมเรามักกินแบบว่าปูตีปอมเดอแทมันสิแซ่บพี่น้อง มันสิหวาน ละมุนกว่าอันแก่ อันแก่มันสิเหนียวสำหรับไอไอชอบอันแก่ มันจะเหนียว ไอมักแบบนั้นแต่พ่อใหญ่บอกว่ามักอ่อนๆซอฟต์ๆหวานจักหน่อยแบบนี้นะแต่บ่ได้แม่นคนไข้เดะเรากินข้าวแซ่บเด้พี่น้องเอ้ยอยู่ได้นานอยู่ดอก อยู่นำกันไปเนาะพี่น้องเนาะอายยังว่าอยู่เด้อพลิกโลกหาบัดนี้ ก็จักสิมีคนแบบฮักอายคือพ่อใหญ่หรือบ่ว่าแล้วก็สิน้ำตาไหล เออ อีหลีเลยเขาเจ้ายอมรับตัวเราได้ในทุกๆอย่าง หาอยู่หากินเขาบ่อายที่เราเป็นแบบนี้นะบางคนเขาอายเด้พี่น้อง อายที่เราแบบว่า ไปหาอยู่หากินจกกบจกเขียดแถมยังออกสื่ออยู่อีกแบบนี้ เขาอายได้ฝรั่งบางคนแต่พ่อใหญ่เราถ้ารับตัวเราได้หมดแบบนี้นะมันก็เลยเป็นการที่เราอยู่นำแล้วเราสบายใจพูหมดละ <laughs> หมดแล้วพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปทำเอ่อสลัดก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะคุณป้าเชฟปะบงอะ
Non, c'est pas bon.
<laughs> มักแท้ๆแล้วนี่ใส่เบิ่งดูอ้วนขึ้นหรือยัง